มาค่ะทุกคน วันนี้ติ๋มจะพาทุกคนมาทำข้าวฟืนขาวยำกินกันนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนๆนะคะ อยากกินอะไรเปรี้ยวๆสดชื่นสดชื่นค่ะ เอาน้ำปูนใสมาต้มไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็มาตีแป้งกันนะคะ มีแป้งถั่วเขียว แป้งข้าวเจ้านะคะ เสร็จแล้วก็เอาแป้งมาเทใส่น้ำปูนใสที่เราต้มรอเมื่อกี้นะคะ เคี่ยวให้แป้งจนสุกใสค่ะ ได้ประมาณนี้ก็ไปเทใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ เราจะพักให้เย็นก่อนค่ะ มาต้มน้ำยำกันนะคะ แล้วก็มาโค่งาขาวค่ะ ถั่วลิสงค่ะ อันนี้ก็จะไปตำพริกขิงนะคะ หยอดน้ำสะอาดไปเล็กน้อยค่ะ เข้าพื้นแล้วก็พร้อมยำแล้วค่ะ มาตัดแล้วยำกันนะคะ จะใส่ผักกะหล่ำปีก็ได้ผักสลัดได้นะคะ วันนี้ติ๋มไม่มีใส่เป็นผักบุ้งแทนนะคะ ผักจีนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำยำมะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือผงชูรสงาขาวโคถั่วลิสงโคพริกขิงนะคะ จะใส่พริกป่นโคก็ได้กระเทียมเจียวก็ได้นะคะ วันนี้ติ๋มไม่ได้ใส่นะคะ วันนี้ติ๋มลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ